大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนรู้ในชั่วโมงภาษาจีนเหมือนเดิม汉语课วันนี้คุณแนนจะมาสอนในเรื่องของตัวพินอินนะคะนักเรียนรู้จักตัวพินอินไหมลูกรู้จักตัวพินอินไหมคะตัวพินอินถ้าพูดถึงภาพรวมตัวพินอินเหมือนตัวภาษาอังกฤษเลยค่ะลูก ทีนี้ตัวพินอินตัวเนี้ยนี่เห็นไหมคะในภาษาจีนตัวนี้เขาเรียกว่าตัวพินอินตัวพินอินก็คือสัททอักษรหรือสัญลักษณ์ที่มีเอาไว้ใช้อ่านออกเสียงแทนตัวภาษาจีนนั่นเอง ตัวพินอินหนึ่งพยางค์จะประกอบไปด้วยพยัญชนะสระแล้วก็วรรณยุกต์ ตัวพินอินหนึ่งพยางค์ จะมีพยัญชนะวางอยู่ข้างหน้าสุดตามด้วยเสียงสระข้างบนเสียงสระคือเสียงวรรณยุกต์นั่นเองตัวพินอินพยัญชนะในภาษาจีนเนี่ยมีทั้งหมดอยู่23เท่าไหร่เอ่ย23เสียงนั่นเองส่วนสระในภาษาจีนกลางมีทั้งหมดอยู่36 36ทั้งหมดเท่าไหร่36เสียงนั่นเองค่ะส่วนเสียงวรรณยุกต์มีอยู่4เสียง5รูป4เสียง5รูปตรงนี้4เสียง4 5รูป5ทำไมถึงเป็น5รูปรู้ไหมคะรูปที่5ก็คือรูปที่ไม่ได้เติมเสียงวรรณยุกต์แต่เราจะออกแค่ครึ่งเสียงค่ะนักเรียนค่ะอย่างเช่นคำว่าป้าปะปะข้างหลังจะไม่เติมเสียงวรรณยุกต์จะออกแค่ครึ่งเสียงนั่นเองทีนี้ พินอินหนึ่งพยางค์เนี่ยเราจะขาดสระเลยไม่ได้เพราะถ้าขาดสระมันจะไม่มีคำศัพท์มันจะไม่เป็นคำศัพท์ถ้าขาดพยัญชนะขาดวรรณยุกต์ยังเป็นคำศัพท์ได้ใช่ไหมคะอย่างเช่นตัวคำว่าถ้าขาดพยัญชนะตัวเนี้ยก็อย่างเช่นคำว่าอ้ายที่แปลว่ารักจำได้ไหมคะมี A กับ I มี A กับ I อ้ายออกเสียงอ้ายที่แปลว่ารักยังสามารถเป็นคำศัพท์ได้มีความหมายนั่นเองถ้าขาดวรรณยุกต์ก็อย่างเช่นคำว่าป้าป่ะเมื่อกี้คุณ เสนอคำศัพท์ไปใช่ไหมคะขาดพยัญชนะ ขาดวรรณยุกต์ขาดได้มีความหมายเป็นคำศัพท์แต่ถ้าขาดสระขาดไม่ได้เพราะมันจะไม่มีความหมายจะไม่เป็นคำศัพท์เลยนั่นเองตัวพินอินตัวนี้ วันนี้เรียนคร่าวๆไปแล้วนักเรียนจำได้ไหมลูก ส่วนคนที่มาดูทีหลังนักเรียนสามารถดูคลิปเสร็จแล้วนักเรียนสามารถไปตอบคำถามในใบงานของคุณแนนได้นะคะเดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงหน้าค่ะบ๊ายบาย 再见。